เอ้ยตอนนี้โอ้โหโอ้โดนโอ้โห โยโลทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับ Filllykung กันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็มี Yolo Survival มาให้ชมกันอีก part หนึ่งแล้วนะครับซึ่งวันนี้ผมก็ไม่รู้แล้วว่าจะทำอะไรคิดไม่ออกนะฮะเลยเป้าตั้งเป้าหมายว่าวันนี้เราจะไปขุดเหมืองกันนะครับแล้วก็ได้ใส่ mod เพิ่มเข้าไปนิดหนึ่งแล้วไอ้ mod ที่รีวิวไปใหม่ๆนะฮะก็เดี๋ยวผมก็จำวิธี craft ไปได้ยังไงผมก็เปิดออกมาให้ดูอยู่ดีนะครับ <laughs> นะเพิ่งรีวิวไปลืมเลย <laughs> ลืมเลยวิธีการ craft มามันปกติก็ไม่ได้จำอยู่แล้วใช้ not enough item นะใครเขาจะไปจำได้ทุกอย่าง <laughs> นะครับเอาเป็นว่าตอนนี้อย่างแรกเลยเรากินก่อนนะฮะเอ้ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวครั้งที่แล้วเราจำได้ว่าเราเผา อ๋อไม่ได้เผาหรอ เราเผาเหล็กไว้แล้วกัน <laughs> เอาเป็นว่าเราแก้ตัวเราเผาเหล็กไม่ได้ไม่ดีเลย นะครับมันเราก็เดี๋ยวเราเผาไก่กินก่อนแล้วกันนะเพราะว่าเราค่อนข้างมีมีของกินน้อยนะตอนนี้เพราะว่าไก่เราก็เยอะด้วยเออเดี๋ยวเราฆ่าไก่กันด้วยนิดนึงดีกว่านะครับเราฆ่าพวกนี้เออฆ่าไปเลยอืมตายไปอืมจะตายไปตายไปไม่ถามแล้วโอ้ มามาเราไปบ๊ายบายนะฮะ สงสัยมันคงคิดถึงครอบครัวมากนะครับถึงกับขั้นจ้องหน้าออกเลยเดี๋ยวอันนี้เอ้าได้อันเดียวเหรอเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรงั้นก็งั้นก็ let it go ครับ let it go เลย มาไอ้ furnace เนี้ยอ๋อเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเราเอาเราอันนี้ดีกว่า นะครับมาเราเผาอันนี้ไป แล้วเดี๋ยววันนี้เรามาขุดเหมืองกันครับวันนี้เดี๋ยวเราจะตะลุยจาก part ที่แล้วที่เรา ขุดเหมืองจากหลุมเดิมนะครับแล้วผมก็ได้เอาไอ้ mod มอไอ้ mod model ไปแล้วนะครับเอาออกไปแล้ว นะครับค่อนค่อนข้างตกใจอะจริงๆค่อนข้างตกใจไม่ไม่ใช่ตกใจคือตกใจโมเดลไม่ชิน นะครับคือแบบตอนแรกแบบตัวเอ้ยตัวตัวยืนยืนตอนแรกนึกว่ามันจะน่ารักครับตอนที่ใส่วันแรกอะแต่ตอนหลังๆผมว่ามันเริ่มไม่น่ารักแล้วมันเริ่มสยองสยิวกิ้วแล้ว มาเดี๋ยวเราไปทางไหนดีเราไปทางอีกทางหนึ่งดีกว่า นะครับเนี่ยทางที่เราปักทอดเอาไว้ แต่ว่าตรงเนี้ยน้ำผมว่าผมอุดดีกว่าตรงนี้ผมว่าผมอุดน้ำผมอุดน้ำดีกว่า นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวตรงนี้ทำไงดีตรงนี้อ่ะอุดแบบนี้ไปเลยแล้วกัน แล้วก็ตรงเนี้ยอุดไปเลยครับอุดไปเลยไม่อยากได้แล้วน้ำอ่ะ เออเอ้าพออุดตรงนี้ก็ออกตรงนี้โอ้โหโอ้โหแบบนี้ไม่ต้องออกกันแล้วนะครับ เริ่มมานี่ก็ทำปวดหัวเลยผมปวดหัวแป๊บนึง เดี๋ยวอันนี้เราโอเคเออต้องการ coal พอดีเดี๋ยวเราอย่างแรกเลยขอขุด coal ก่อนเลยนะถ้าพอพอ pickaxe สองอันนี้หมดเดี๋ยวผมไป craft ใหม่เอาละกันนะครับมันไม่ต้องคิดอะไรมากอันนี้ มาเราขุดแบบชิวๆสบายๆฮะหน้าตาผมนี่สบายมากเลย ไม่รู้สิไม่รู้อาจจะไม่สบายก็ได้ใครจะไปรู้ก็อย่างน้อยก็ยังไม่สบายนะครับแล้วก็เออตอนนี้ก็ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ก็ฝากกดด้วยนะครับก็ฝากกดติดตามปุ่มแดงๆกดเบาๆนะฮะไม่ใช่กดสองทีนะผมเสียใจตายเลย นะครับก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเพจก็ได้ทำการเปิดออกมาแล้วนะครับคือเปิดเปิดแล้วไม่ใช่เปิดออกมาแล้วไม่ใช่เปิดแล้วก็ออกมานะครับคือเปิดแล้วก็ฝากไปกดไลค์อันนี้กันด้วย นะครับมาตอนนี้เราขุดเหมืองกันเสร็จแล้ว ต่อไปแล้วก็ขุด coal ต่อฮะ เราค่อนข้างขาด coal ตอนช่วงแรกๆนะตอนนี้ เราเป้าหมายถามว่าอาจจะมีคนถามว่าเป้าหมายคืออะไรก็เป้าหมายคือฆ่า Ender Dragon เลยนะครับหวังหวังสูงครับเขาเรียกหวังสูงแต่ทำยากนะ แต่เป็นไปได้อยู่แล้วครับเล่นแค่ Survival ไม่ใช่ Hardcore ถ้า Hardcore ค่อยว่าไปอย่างนะครับอย่างที่ผมเล่นกับพี่ขวัญอยู่ตอนนี้นะครับใครที่ไม่ได้ติดตามซีรีส์ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ Hardcore Survival นะฮะวิคลินเคซี่นะฮะ ก็ตรงนี้เป็นลาวาใช่ไหมเป็นลาวาก็อุดไปสิครับผมตกใจทำไมรอบแรกๆเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวถ้าถ้าไฟนี่หมดมันก็จะมืดเลย มืดไหม เออเนี่ยมืดจริงด้วยโอเคเราปักทอสค่อยๆปักทอสไปแล้วกัน นะครับหวังว่าคงจะไม่มีม็อบแถวนี้นะ หวังว่าหวังว่าเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวอีกครั้งสองหนึ่งแล้วก็สูแล้วก็แตกครับป๊อกเรียบร้อยฮะเหลือกันเดียวมาไม่เป็นไรเราค่อยๆขุดไปละกันตอนนี้เรามีเกาะแล้วเราไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะฮะ คือถ้ามีเกาะแล้วอะไรก็ดีขึ้นนะฮะโดยหลักการของ Minecraft อ่าโอเคเจอแร่อันนี้ชีสใช่ไหมมาของกินนะของกินเราขุดก่อน มาของกินของกิน มา โอเคแล้วก็อันนี้เหล็กอีกแล้วดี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  มาแล้วก็เดี๋ยวปักทอสคือถ้าการปักทอสเนี่ยใครอาจจะมีบางคนที่ไม่รู้เดี๋ยวผมขอพูดไปเลยแล้วกันนะว่าคือการปักทอสเนี่ยมันจะทำให้โอกาสม็อบเนี่ยเกิดน้อยลงด้วยนะครับสำหรับบางคนที่ไม่รู้แล้วผมมันจะมันมันต้องมีคนรู้อยู่แล้วแหละนะผมเลยไม่ได้พูดอะไรมากโดยส่วนตัวก็รู้เหมือนกันว่ามันช่วยลดนะช่วยลดแค่เปอร์เซ็นต์นะแต่ถามว่ามีโอกาสเกิดไหมมันก็ยังมีโอกาสเกิดนะไม่ใช่ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าจะไม่เกิด นะ <coughs> การที่จะทำให้ไม่ไม่เกิดจริงๆต้องปรับเป็น difficulty เป็น peaceful ไปเลย นะครับอันนั้นคือจะไม่เกิดเลยนะครับยกเว้นม็อบ hostile นะหรือว่าม็อบที่เป็นสุขเอ้ยม็อบม็อบที่เป็นมิตรพูดผิดนะม็อบเป็นสุขมันก็คงมีความสุขทุกตัวแบบฟิน smoke weed every day มา โอ้ยแค่นั่งเล่นแป๊บเดียวเหงื่อออกแล้วผมนี่ไม่สบายนะอ้อใช่แล้วก็คราวก่อนผมจำได้ในกล้องของผมอะที่ผมไปดื่มน้ำอะลุกกลับมานี่กล้องเบี้ยวเลยนะไปสังเกตแคมของตัวเองมานะครับก็ขออภัยกันด้วยตอนนี้น้ำก็มาเตรียมพร้อมแล้วอยู่ข้างๆเลย นะครับเนี่ยมือตอนนี้มือตอนนี้คีย์บอร์ดจับอยู่แต่ว่าพอถ้าเลื่อนมือไปด้านซ้ายอีกนิดเดียวครับก็จะได้ไอตัวส่วนของ น้ำมาดื่มเลยนะครับเออ แต่พูดถึงว่าเหงื่อออกอะเนี่ย นั่งเล่นเกมแป๊บเดียวเหงื่อออกว่าเป็นไรวะเนี่ยช่วงนี้ สงสัยเป็นคนเหนื่อยง่ายนะฮะเป็นเป็นแบบไม่แข็งแรงนะฮะดูแลสุขภาพตัวเองไม่ดีไม่ใช่แล้วนอนวันละสิบสองชั่วโมงไม่น่าใช่ นะ อาจจะนอนเยอะไปด้วยบางทีนอนวันละสิบสองชั่วโมงโหนอนอิ่มเลยฮะ ก่อนก่อนเปิดเทอมฮะก่อนกลับไปเรียนก่อนกลับไปเรียนเราต้องนอนเยอะๆ ไม่เข้าใจว่าทำไมเหมือนกัน มา เราได้ coal เท่าไหร่แล้วเนี่ย รู้สึกว่าเราจะขุดก็เยอะแล้วนะ ขุดเยอะแล้วนะ coal อะ รู้สึกความในความรู้สึกนะ โอ้มี stack หนึ่งแล้วด้วยนะ ไม่เป็นไร เราขุดไปเรื่อยๆครับ เราไม่เบื่อ ยังไม่เบื่อ อยากได้ coal เยอะๆ ก็คนมัน coal น้อยอะนะ เราต้องเพิ่ม coal เข้าไปเยอะนิดนึง มา เราก็ขุดแบบนี้ไปเลยแล้วกัน ค่อยๆขุดไป <coughs> โอ้ย <sighs> รู้สึกว่ามันความรู้สึกตอนนี้ของผมนะ คือแบบว่าชีวิตนี้มีแต่ coal เนี่ย นั่งขุดแต่ coal ทั้งวันเลย <laughs> โอ้โหเอายังไม่หมดด้วย ยังไม่หมดด้วย โอ้โห มีเพิ่มด้านบนด้วย โอ้โห เยอะไปไหนครับ เยอะจัง ภาษาญี่ปุ่นฮะ ทุย เล่นมุกอะไรวะเนี่ย มุก มุกแบบโคตรแป๊กอะเมื่อกี้ โอ้โห มา เรากลับไปเลยดีกว่า เรากลับเลยดีกว่าแล้วกันนะเนี่ยเราตามทางทอที่เราปักเอาไว้ครับ มาสปรินต์แล้วกัน ไหนๆก็ไม่มีตัวอะไรเราก็วิ่ง เสียงเมื่อกี้เสียงค้างคาวไม่เป็นไรแล้วกัน อย่าไปสนเลย อย่าไปสนแล้วกัน เมื่อกี้เหมือนผมเห็นทาง ทางแยกใช่ไหม งั้นขอสำรวจหน่อยแล้วกัน ขอสำรวจนิดนึง ไหนดูซิ อ่า มีค้างคาวเนี่ยว่าแล้วมีค้างคาวจริงๆด้วย มีโคอีกแล้วนะครับ เห็นแล้วมันก็ยั่วจริง โอเค เออ โห เดินมา อุ้ยเนี่ย ได้เหล็กแล้ว ได้เหล็ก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  โอ้ ขุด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  เย่เย่เย่โชคดีครับ โชคดี โชคดี เราโชคดีที่มา ที่คิดใจกล้าเข้ามานะฮะ เราก็ต้องได้รับรางวัลกันนิดหน่อยนะฮะ มา มาเราได้เหล็ก เราอาจจะทำรอบนี้อาจจะทำชุดเกราะ เอ้ย หมวกกับรองเท้าได้แล้วนะ ลองเดา ลองเดาเดาดูก่อน เดี๋ยวลอง ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปบวกลบเลขทีหลัง นะครับ โอ๊ย เดี๋ยวก่อน ตรงนี้สุดท้ายละ ป๊อก อ่า ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวเสียงเมื่อกี้ได้ยินเสียง skeleton อยู่ตรงข้ามประตูแล้วก็เสียงน้ำด้วยนะครับ ไม่เป็นไร เรายังไม่ได้จะคิดไปดังนั้นเรากลับก่อนละกันนะครับ มาตอนนี้เหมืองมันยังถ้ำมันยังไอ้นี่ผมยังจำทางได้อยู่ก็ไม่เป็นไรมาก มา อันนี้ก็จะอยู่ตรงนี้ อันนี้คือน้ำที่เราอุดไว้ งั้นทางออกก็จะอยู่แค่ตรงนี้นะฮะ นี่ นี่ไงเจอแล้ว เย่เอามืดแล้วเหรอ นั่นไงเสียง spider มาแล้วครับ มันมาแล้วครับ มันมามาอยู่บนหัวแล้วครับ มันอยู่นี่เลยครับ โอ้โห มาแล้วครับ โอ้โห เดี๋ยว อ้าวซอมบี้พี่บี้ครับ สวัสดีครับพี่บี้ มา โอ้เอา เอาเฮ้ย drop เกราะด้วย โอ้ drop เกราะเลยเว้ย ไกลๆครับ ไปไกลๆครับ อย่า อย่า อย่าครับ ผมหนีแล้ว ผมกลัวแล้ว ไม่อยู่แล้ว บ๊ายบาย see you again แล้วชาย bitches อ้าว เดียมอนเตอร์เนี่ยบะอ่า ได้ได้ได้งั้นคืนนี้สนุกหน่อยครับ มา เราใส่เข้าไปสองอัน แล้วก็ไก่เมื่อกี้ ไก่ย่างถูกเผา ไก่ย่างถูกเผา โอ้ร้องได้ไงวะตอนนี้ เออ อากาศบรรยากาศคับขันอยู่มานั่งร้องไก่ย่างถูกเผา โอ้โห ผมนี่สุนทรีฮะ มา แล้วก็ถ้าคิด hostile เนี่ย เอ้ย มันมีม็อบใช่ไหมงั้นก็เราก็คงใช้เหล็กที่เรามีอยู่สองอันนี้มา ไม่เอาดีกว่า เปลี่ยนใจละ เปลี่ยนใจละเออเนี่ย มาแล้วก็เกราะอันนี้ที่จริง เออเราเราใส่ดีกว่าเท่ๆนะฮะ เดี๋ยวอะไรอยู่หน้าบ้านไหมไม่มีเหรอ เออเออเออไม่เป็นไร อ่านี่ไงเจอประเด็นแล้วครับ ประเด็นเขาว่ามีให้แก้ครับโอ้ นั่นไงโดนตบจังๆเลย โดนจบจังเลยโดนจบจุงเบยมาฆ่าทิ้งไปเลยอ่ะ มาไล่นี่ด้วยป๊อกป๊อกหวัดดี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 สวัสดีเธอ อืม อืมเมื่อกี้เมาเลยอ่าตายไปเถอะ มาน่าจะนอนได้แล้วนะตอนนี้ หวังว่านะ ได้กระดูกมาเพิ่มอันหนึ่งด้วยนะครับ <laughs> แล้วก็โหพระอาทิตย์เห็นตรงนู้นแล้วผมออกมาเดี๋ยว ดูซินอนยังนอนได้อยู่เปล่ามันใกล้เช้าอ่ะ ใกล้เช้าแล้วอ๋อยังนอนได้อยู่นอนได้อยู่โอเคโอเค <laughs> Energy drink is the mod is up to date เออเออเออจ้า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  โอ้โหเริ่มมาก็เจอประเด็นแต่เช้าเลยครับตื่นมาออกกำลังกายเจอประเด็นตอนเช้าแก้ประเด็นตอนเช้าครับ ป๊อกอ่าเรียบร้อย มาต่อไปก็ใช้ pickaxe กันเราไปสร้าง pickaxe กับไอ้นี่กันแล้วกันเพราะว่ามันน่าจะเสร็จแล้วแหละนะป่าเนี้ยจุดๆนี้โอ้ยังไม่เสร็จอีกโอ้โห มา เราใส่แล้วก็ได้เหล็กอีกอันนึงแล้วก็เอาไม้มาครับไม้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 เอาไม่มีไม้เหรอ อ๋อใช่เหรอไม่มีขนาดนั้นเลยเหรอเราอับจนขนาดนั้นเลยเหรอ จริงดิ รอเล่นปะโอ้รอเล่นกันแน่นอนนะ โอเคไม่เป็นไรงอน งอนไม้ค้าแล้วไม้หมดไม่เป็นไรเราไปตัดเพิ่มก็ได้นะโอ้ยซอมบี้ ทรมานไหมหนูโอ้โห อือกูไม่ไม่สงสารมึงอะ โอ้โห มานี่เลยมา โหงุนหงิดนะงุนหงิดตีโดนเฉยเลย โอ้โห กรอดทองนะมันดูมันดูแบบมันดูตัดกันมากเลย ไหน ดูจังตัดเลยงั้นไม่เป็นไรผมใส่ก่อเหล็กทั้งตัวแล้วกัน นะฮะเดี๋ยวพวกก่อทองอะไรพวกค่อยว่ากันทีหลัง นะได้เหล็กสี่อันงั้นเราก็เก็บไปก่อนเราไปตัดไม้เพิ่มก่อนดีกว่าโอ้โหถ้าเราจะอับจนขนาดนี้ผมเพิ่งรู้เนี่ยว่าเราจน เพิ่งรู้ว่า อาจจะมีคนบอกว่าเพิ่งรู้ว่าพี่อะไรนี้ไม่ปกติไม่ได้ค่อยไม่ค่อยได้สนใจสิ่งที่เจอเท่าไหร่ นะครับยกเว้นม็อบนะฮะโอ้ยเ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 อ้ยไม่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 สนไม่สน เออโอเค มา เราตัดไม้ต้นนี้กันแล้วกัน ชีวิตก็กลับมาเป็นนักตัดไม้เหมือนเดิมฮะเราเห็น creeper ใกล้ๆตรงนู้น แล้วก็เดี๋ยวเราวิ่งเข้าไปบวกก่อนละกัน ทำไมผมชอบพูดว่าละกันวะเนี่ยงงเอ้ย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  โอ้เฮ้ย เอ้ยตกใจ โอ้ ทำตกใจง่ายไปแล้วไอ้เกมนี้ สงสัยหรือโอ้ยโอ้โห อะไรวะ นั่นไงโดนจนได้ครับท่านผู้ชม เออ มา ไม่ทันขาดคำเลยนะตอนนี้ หรือว่าเพราะผมเปลี่ยนคีย์บอร์ดนะ เพราะว่าผมเอาคีย์บอร์ดไอตัวอีกตัวหนึ่งไอตัวเก่าครับ หลายคนน่าจะมีคนรู้อยู่ไอคีย์บอร์ดที่มันพังไปแล้วอ่ะ อันนี้คือเล่นคีย์บอร์ดพังๆอยู่นะเนี่ย คือใช้คีย์บอร์ดตัวที่มันพังไปแล้วมานั่งเล่นไอมานั่งเล่น จี ที เอ เพราะมันมี numpad นั่นเองนะครับ ซึ่งก็โอ้ยเก่าแป๊บคัน ซึ่งก็เดี๋ยวผมก็คงซื้อคีย์บอร์ดใหม่เร็วๆนี้แหละ ซื้อใหม่เร็วๆนี้เพราะว่าอยากได้แบบ mechanical นะฮะ อันนี้มันไม่ใช่ mechanical นะครับ มันมันให้แค่ความรู้สึกคล้ายๆ mechanical แต่ผมว่าไม่เหมือนนะ โดยส่วนตัวแล้วผมใช้ mechanical มาปีหนึ่งแล้ว แล้วก็ไม่เหมือนอะ <laughs> ไม่เหมือนเลย โดยส่วนตัวรู้สึกไม่เหมือนอะนะ mechanical switch อะไรพวกนี้ก็ใครที่ไม่รู้ก็ลองไป search Google กันได้พิมพ์ไปเลยครับ mechanical switch คีย์บอร์ด mechanical switch อะไรนี้ก็ว่าไปนะครับ ก็จะเจอ เอ็ม เอ็กซ์ Cherry Curl อะไรไม่รู้จำจำแบรนด์มันไม่ค่อยได้ Topre บ้าบออะไรเต็มไปหมดเลย แล้วก็ G Oral G อะไรก็ไม่รู้โหความรู้นี่แบบความรู้ความความรู้แบบสับสับคีย์บอร์ดนะสับสิบล้อไม่สิบล้อมัน อาร์ จี บี เดี๋ยวใครที่ไม่รู้ว่าสิบล้อคืออะไรก็เอาง่ายๆครับ มันเป็นภาษาของ Gaming Gear ครับ คือแบบว่าสิบล้อก็น่าจะรู้กันอยู่ว่าสิบล้อบ้านเรามันแต่งกันซ่าขนาดไหนก็สีฉูดฉาดอะไรประมาณนั้นเลยนะฮะสำหรับคีย์บอร์ด อาร์ จี บี นะครับ โอ้ก็ต้องอธิบายกันนิดนึงเผื่อน้องๆไม่เข้าใจนะครับ แต่ผมจะเรียกสั้นๆว่าสิบล้อแล้ว เพราะว่าเข้าใจมันเข้าใจง่ายดีอันเนี้ย ไม่รู้ไม่ไม่รู้คนคิดด้วยนะ คนคิดมันก็คิดได้ไงนะ เข้าใจคือแบบรอบเดียวฟังแล้วเข้าใจเลย แล้วก็จำมาได้ตลอดเวลาเลยนะครับ แต่ว่าใครที่ไม่รู้ก็ลองไป search ภาพดูก็ได้สำหรับน้องๆที่ไม่เคยเห็นสิบล้อนะฮะกลางถนนอ่ะสิบล้อกลางถนนแบบฉูดฉาดหน่อยตอนกลางคืนอ่ะ จะเห็นมันแบบเหมือนมีสปอตไลท์แบบเต็มไปหมดเลยเอาแล้วผมผมหันหน้าเลยเพื่ออะไร มาเราเก็บอันนี้แล้วก็เรามีอะไรบ้างตอนนี้ เรามีไม้ไม้หกสิบอัน โอเค เราเอาไม้มาหนึ่งแล้วก็ <coughs> เรามา craft กันนะครับ มาได้ stick สี่อัน แล้วก็เหล็กสามอันเอามาครับหนึ่งสองสามแล้วก็ โอ้ย ตอนนี้ตากระตุกกันเนี่ย ตากระตุกจะ <coughs> จะไอก็ไม่ไอเฮ้ย <coughs> เพิ่งสังเกตว่ามี stick หกสิบเอ็ดอัน ไอ้บ้า โอ้ เพิ่งเห็นด้วย เออ เจริญเถอะ ตอนนี้เรารวยโคแล้ว เราไม่สนโคแล้วอะเรามี stick หกสิบมาหกสิบเอ็ดก็หกสิบเอ็ดวะหกสิบเอ็ดก็หกสิบเอ็ดวะ เออ มานี่เลยมา มา เอามานี่เลย pickaxe หกอันจัดเลยครับ มาแป๊บนึงนะ ผมเก็บพวกนี้ก่อนเลย pickaxe หกอันฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกจัดเลยหืมหงุดหงิด โอ้ย โอ้ย อีหยังกะ โอ้โห คิดได้ไง โอ้ มาเราเอาไอ้นี้มาก่อนนะเราเอาดาบมาก่อน เรามีอันนี้เราเราเรารับสะสม pickaxe ครับมา แล้วก็อันนี้จัดแบบนี้เอาแบบนี้ก่อนดีกว่า มาเราสลับกันก่อนอันนี้ เราค่อย แล้วก็อันนี้เราจัด inventory แบบมือโปรครับมืออาชีพฮะ มาหรอกที่จริงทำให้มันดูโปรไปงั้นแหละที่จริงได้ไม่เป็น <laughs> มา เราก็ยังไงดี เราจะไปทางไหนดีรอบนี้เราดู เอฟ สาม ก่อน สี่แปด สี่เจ็ด สี่หก สี่ห้า สี่สี่งั้นก็เดี๋ยวเราขุด <coughs> ขุดลึกลงไปอีกดีกว่า นะครับมาเราเราขุดจากตรงนี้แล้วกันเริ่มขุดจากตรงนี้เราขุดลงไปเป็นทางยาวแล้วกันเพราะว่าเรามีทอยี่สิบอันนี้เรามีเยอะมากเลยเรารวยแล้วเนี่ย เรามีรวยทอนะไม่ใช่รวยอะไรแบบเนี้ย รวยแค่ทอครับที่เหลือไม่รวยเลยนะรวยแต่เขือด้วยครับ มา เราค่อยๆขุดถึงเวลาวันน่าเบื่อแข่งการขุดอีกแล้วครับวันสุดๆแล้วครับวันแรกๆนี่นั่งขุดกันโอ้โห ขยันขุดกันจ้าง ผมนี่ก็ยังขยันขุดนะวันที่วันนี้ว่าน่าจะ part ที่สี่แล้วโอ้แตกคามือ <gasps> ทำไมต้องทำเสียงเหนื่อย <laughs> ทำไมต้องทำเสียงเหนื่อยงง แล้วก็เจอเหล็กอีกแล้วนะครับมาแล้วก็ได้เหล็กเพิ่มแล้วก็ปักท้อแบบนี้ โอ้ โอ้ ขำตัวเองปักไว้เองแท้ๆขุดเองแท้ๆด้วย มา สี่แล้วก็เราเหมือนจะเจอแค่ห้าอันงั้นก็ไม่เป็นเอ้ยเนี่ยหกอัน เออเจอเยอะดีเออโอเคโอเคเรารับได้ฮะอันนี้ มาหกอันแล้วก็เราอุดครับอุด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 มาเราไปขุดของเขาเราก็ต้องซ่อมแซมให้เขาด้วยอันนี้เราก็ปักไปเลยดีกว่าผมว่าผมอยากได้ไอ้นี่เดี๋ยว มาเราไปหน้าที่เจ็ดก่อนครับอยากได้ไอ้เนี่ย iron helmet กับ block of redstone คืออยากได้ redstone ตอนนี้แล้วก็ glowstone เดี๋ยวไปบุก Nether เอา นะครับมาแต่ตอนนี้เราต้องไปหา diamond ก่อนครับ เราต้องหา diamond ก่อน มาเพื่อจะไปไอ้นี่ Nether เราจะได้มี night vision ใส่ตลอดเวลาจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาไอ้นี่ อะไรนั่งเสียเวลาแบบปักทงปักท้ออะไรแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวอันนั้นอะไรอะมองไม่เห็นมองไม่เห็นละ อ๋อหินธรรมดาเออ แค่ไหมครับปกติถ้าผมใส่ shader นี่ผมมองไม่เห็นแล้วนะปอแล้วเนี่ย ป่านนี้เป็นแบบเดี๋ยว ไฟยี่สิบสี่อ่ะยี่สิบสามละ มาอันนี้ก็ยี่สิบสองมาเราจะขุดไปที่ วาย เจ็ดนะฮะ ได้เยอะดีอ่าเราเจอแต่ว่าอันนี้เราไม่สนละเราไม่สนใจฮะอันนี้ ยังไม่สนใจเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวพอ โอ้ โห shit เชียร์แล้วไงเชียร์แล้วไง ดูดิมันโยกหัวใส่ด้วยอ่ะ ไปไกลๆมึงอ่ะไปไกลๆขอโทษที่ใช้คำหยาบครับ โอ้ย โอ้โห เดี๋ยวมีตัวอะไรอยู่ข้างล่างไหมอ่ะ โอ้โห เกือบไปแล้วครับ เกือบไปแล้ว เอ้ย แปลว่าเราเจอลาวาดิ งั้น อ๋อ งั้นก็เสร็จโกครับ ได้ obsi เดี๋ยวเจอแหล่ง obsidian แล้วครับ เดี๋ยวไปหยิบถังน้ำมาแป๊บหนึ่ง หยิบถังแป๊บ หยิบถังแป๊บ มาเพื่อความปลอดภัยด้วยนะครับ เราจะพกถังนะฮะ พกถังฮะ เชิดอกพกถัง เรากรุณารณรงค์เสียง เสียง เสียง มีเสียงนะ มีประเด็นนะ เดี๋ยวแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยมาเคลียร์ เดี๋ยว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 กลับมาเคลียร์ เดี๋ยวกลับมาเคลียร์ รอก่อน รอก่อน เดี๋ยวรอก่อน ไม่ เราต้องทำในเกมครับ เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวมีประเด็นนะ เดี๋ยวมาเคลียร์นะ โอ้โห ตอนนี้ผม spam space อ้าวต้นไม้โตอ่ะไม่ใช่มันมีนาละ <laughs> มีนาละ เออ เดี๋ยวเอาถังน้ำมาก่อนนะ อีหยังก็ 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 ติดคำนี้มาจากใครอ่ะ อีหยังก็ มา เรา เราเดี๋ยวเอาดาบไว้ก่อน เอาดาบไว้ก่อน อันนี้เรา เราเอาไก่ขึ้นไป เออ เนี่ย โอเค เดี๋ยวเราเอาไปเท เอาน้ำไปเทครับ แล้วมั่นใจครับชีวิตเราจะดีขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็เวลาจะขึ้นก็ขึ้นทางน้ำเลยก็ได้อะไรแบบนี้นะครับ ถ้า ถ้าคิดว่าจะเสียเวลาได้ เพราะว่าน้ำน่าจะ น่าจะกระจายเยอะอยู่นะ เพราะว่าเจอ obsidian อะ มา นี่ใช่ไหม แปลว่า อืม ไหนดูซิ อียังก็ อียังก็ เปรี้ยงเรียบร้อยฮะ ไปเลยครับ ยาวเลย รอบนี้ยาวเลยครับ มาแล้วก็ อ้าว ทอด เอาทอดอยู่นี่ มาปักทอดตรงนี้กันก่อน เสียงซอมบี้มันอยู่แถวนี้ เสียงซอมบี้มันอยู่แถวนี้นะ โอ้เนี่ยนาย หวัดดีนายหวัดดีนาย เดี๋ยวเสียง spider ด้วย ด้านไหนวะ โอ้โห ประเด็นครับ เจอบัตร เออทำไมอยู่ดีก็มีแสงขึ้นมาเลย งง สงสัยเป็นบัคค้างมั้ง อือ อ๋อ get ละ get ละ โอเค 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 ก็นั่งมองอยู่รู้แล้วว่าทำไมครับ มาตรงนี้มันมี มัน มันมี มันมีห้องประเด็นกับ <laughs> เมื่อกี้มีใครเห็นบ้างอะ เมื่อกี้มีใครเห็นบ้างเดี๋ยว ต้องขุดบล็อกเดียว นี่ไง โอ้ ประเด็นเต็มเลยครับ ประเด็นเต็มไปหมดเลย ประเด็นเต็มฮะ มาเลย ประเด็น โอ้โห สไลด์หนอนมาด้วย อืมเอ้ย ตอนนี้ โอ้โห โอ้โห โดน โอ้โห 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 ทำไมประเด็นมันน่ากลัวแบบนี้ มีมีอีกไหมอะประเด็นด้านบนอะอย่าลงมาอีกนะ เมื่อกี้ assassin มาเลยนะ มันน่ากลัวมากเลยนะแบบเมื่อกี้ถ้าจะทำแบบเมื่อกี้อีกไอ้โปรดอย่าทำนะเอาแตกแล้วดาบแตกแล้วเอาทำไงล่ะคราวนี้เอาเอาเพนสิครับเอารออะไรอยู่ ผมนี่ก็พูดไปได้นะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรา part หน้าเดี๋ยวเรามาตะลุยตรงนี้แล้วกันนะครับตอนนี้มาเราเอาประมาณนี้ก่อนแล้วก็มีเหล็กน่าจะมีเหล็กเพิ่มใช่ไหมเรามีเหล็กเหลือเออเรามีเหล็กเหลือเดี๋ยวเอาไปทำดาบเหล็กได้แล้วนะครับก็ถึงเวลาที่เราต้องใช้เหล็กของเหล็กบ้างแล้วนะฮะมาเราต้องใช้ไม้แข็งฮะอย่าไปใช้ไม้อ่อนนะฮะถ้าไม้อ่อนเดี๋ยวมันจะแตกคามือแบบเมื่อกี้อีกนะมาเราขึ้นไปก่อนฮะ เอ้ยมืดอีกอะโอ้ โชคดีจริงๆแล้วรอบนี้ไม่มีอาวุธด้วยเราเอาเอาเอา stone axe ก็ได้วะ มีให้ใช้ก็ใช้ไปก่อน ไหนฟังเสียงฟังเสียงไม่มีฮะปลอดภัยดีครับปลอดภัยนะปลอดภัยนะพุทโธพุทโธอย่ามีอย่ามีทุกข์กันเลยมีไก่ไหม มีไก่ไหมไม่มีอ๋อไม่มีแล้วเหรอ เอ้ยจริงดิ หืม หมดแล้วดิ อ๋อเออเออสงสัยหมดจริงละโอเคไม่เป็นไร มาเราเอาโคอันนึง แล้วก็อันนี้ใส่กลับเข้าไปฮะ อืม หมดแล้วจริงๆด้วยฮะ เออไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยว่ากันใหม่แล้วกัน ตอนนี้เออฟาร์มเป็นยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอนอนก่อน ฟาร์มน่าจะน่าจะโตนะฟาร์มฟาร์มเราไม่ได้ไปแตะนานละ มาเราบ้านแค่นี้เราอยู่ดีกินดีครับ เออเนี่ยเอาเอา spin spin ฮะ spin มาเดี๋ยวเราเก็บเราไปเก็บที่จริง Minecraft น่าจะมีแบบเป็น real life คือมันมี mod แบบเวลาจริงแบบตามโลกแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงยังมีเลยฮะแต่ว่าผมไม่คิดจะลงนะฮะถ้าลงถ้าลงทีนี่เดี๋ยวมัน <sighs> ก็น่าจะรู้กันอยู่นะว่ามันจะเช้ายาวเย็นยาวนะฮะซึ่งไม่สนุกแน่นอน นะครับมาเราใส่เก็บไอ้พวกนี้ไปก่อน เราไปดูก่อนว่า spider ตัวนู้นมันเอ้ยไม่ใช่ spider เอาตายไปละโอเคไม่ต้องดูละเออมาถึง skeleton นะเมื่อกี้พูดผิดขออภัยด้วยมา มาเราปาเราไปสุ่มเปิดไข่ดีกว่าเราเอาไข่เก้าฟองมาปาเล่นละกัน ส่วนวิธีการสร้างเค้กเออเดี๋ยวก่อนเรามี not enough item ก็ใช้ให้เป็นประโยชน์สิครับ มาเออ C A C A K E เอ้า C A K E C A K E อ่า เอาเค้กเกอร์เค้กเกอร์ อ่าวิธีการขับโอ้ใช้ถังนมสามอันไข่อันนึง sugar อีกสองวีสามโอเคไม่เป็นไรช่างมึงช่างมันละ ติดปากโทษโทษมาโอ้ damage ทีละสิบ critical อืม critical แบบนี้ผมนี่ติด cri เลยครับ มางั้นไม่เป็นไรไข่มีกี่ฟองปาให้หมดครับสิบสอง สิบห้าฟองครับมีเยอะครับไม่เป็นไรเราไม่ห่วง มา เราปาค่อยๆปาสี่ห้าเนี่ยเกิดแล้วครับหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามอ่าเนี่ยเกิดสองตัวแล้วครับสิบห้าโอเคเกิดแค่นี้ก็ไม่เป็นไรครับปล่อยไป let it go let it go let it go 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 โอเคเรียบร้อยครับมา เราอ่าฟาร์มเออเออเนี่ยฟาร์มฟาร์มฟาร์มเดี๋ยวลบเค้กก่อน มาเราได้ฟาร์มแล้วครับมา อืมโอเค ตรงนี้อืม อืมอืมตรงนี้ฟาร์ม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  ไหนดูสิ เก็บทำฟาร์มผมทำฟาร์มแบบมีสมาธิมากแบบเคร่งเครียดฮะเหมือนผมจะไปฆ่าคนเลยนะแบบ แบบนี้ครับทำหน้าแบบ เออ เอออันนี้ยังไม่โต <laughs> ยังไม่โตยังไม่โตเก๊กทำไมวะ <laughs> เอ้ยไม่โตไม่โตเออถูกแล้วถูกแล้วยังไม่โตนะมีสิบสี่อันเราเอาไปผสมมา smoke weed every day ไม่คนละ weed คนละ weed มาอ๋อเดี๋ยวแล้วแล้วเราไปทุบอ๋อเราทุบแล้วก็ใส่สีเข้าไปด้วยครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบเราเอาไก่สักคู่หนึ่งแล้วกัน นะครับ อืมไก่สักสองตัวอ่ะมี seed แล้วก็ แล้วก็ทำการอืมเรียบร้อยฮะแล้วก็วัววัวผสมอีกฮะเราต้องการวัวเพิ่มครับโอ้โหเวลยี่สิบละ หนึ่งสอง สามสี่โอเคฮะป่านนี้เหนื่อยแล้วครับ มาแล้วก็ฟาร์มแกะครับ หนึ่งสองสามสี่ ทำกันสิจ้าเนี่ยไอสองตัวเนี้ยทำกันซิ เออ โอเคแล้วก็ได้ครอบครัวใหม่เพิ่มฮะ มา โชคดีที่เรามีเป็นเลขคู่นะเนี่ย แล้วก็วีทเรามีวีทเท่าไหร่แล้วอะอยากเอามาทำขนมปังอะ เอาขนมปังสักสองอันแล้วกันสองก้อนสองก้อน มา แล้วก็ปึ๊บ สองก้อนแล้วก็กินเลยฮะ <laughs> กินเลยมากินเลยอย่าไปรอคอยแล้วก็อันนี้กินชีสอันหนึ่งแล้วกัน มาเรียบร้อยแล้วครับเอาประมาณนี้เอามาวางไว้ตรงนี้แล้วก็อันนี้วางไว้ตรงนี้แล้วกัน มาที่เหลืออันนี้อันนี้อันนี้วาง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 โอเคนี่อ๋อของโปรดผม <laughs> ของโปรดนะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาจบ part นี้กันก่อนดีกว่านะครับสำหรับ part นี้ก็ขอทำการอำลาเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กด follow และอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่า คิดยังไงบ้างกับ part นี้นะครับแล้วก็ part ต่อไปอยากให้ทำอะไรนะครับก็ลองคอมเมนต์กันมาได้เลย นะครับสำหรับวันนี้ผมขอทำการอำลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ